มัน
เออใครเนี่ย เอาเนี่ยเสีย
อันนี้หกบาท ยี่สิบอันนี้สิบบาท
อืม
สปอนเซอร์ดีกว่าเมืองวะ สปอนเซอร์สิบบาท
น้ำโคกอะนะน้ำโคกเนี่ย นี่เอา
หกสิบบาทสิบห้า
นี่เอาเลย
มา ห้าบาท
โอ้ย
มาอีกห้าบาท
เดี๋ยวนี่ สามบาทเนี่ย
เอามาห้าบาทจะได้ซื้อได้สองอันไง
เอาเนี่ย ไปเลยเอาอย่าง
แล้วมันจะทอนเงินให้กูปะ
ถอนถอน
ต้องหยอดเหรียญ
เออมันถอน
ไม่ทอน
เอามาเลยดิ
อ๋อ เอาเสียเร็วมากเลย
เสีย
แม่งลงอย่างนี้เลยวะ
เอาดู
เปิดเลยมึงเปิดเลยซ่าแน่นอน พุ่งใส่หน้าแน่นอน โอ้แตกเนาะ ไอ้ทีนี้มันก็เย็นดีนะ
เบิดเบิดเบิด อันนี้
นี่มันก็เย็นดีนะ